สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่สถานีอุบลราชธานีนะครับ ผมจะมาขึ้นรถตอน 5:40 นะฮะ ตอนนี้รถก็ รู้สึกจะยังไม่เข้านะครับ ทีนี้ มีไก่มาขายแล้วนะครับ น่าจะเป็นไก่กันทราลมนะฮะ
เอามาจากไก่
ไม้เท่าใดครับเนี่ย
20 30จ้า เอากี่ไม้คะ
ไก่กันทราลมบ่
จ้าไก่กระทะลมจ้า
นี่เท่าใดครับเนี่ย
อันนี้อัน30จ้าเอาปีก
ไม้ 20
เครื่องในจ้า
อ๋อเครื่องใน20
จ้า เอากี่ไม้คะ ปีกก็มีงามๆไม้เลือกเอา เลือกเอาเลยจ้าเอาไม่ไงไก่สี่ไม้ร้อยไง
อืม
พี่ปีกสวย
อ๋อ
เอาไม่ไงสี่ไม้ร้อยเอากลับบ้านบ่
อันนี้สะโพกครับนี่เท่าไหร่30
30จ้าเอาข้าวเหนียวไหมจ้า
30 อันเท่าไหร่
ข้าวเหนียวห่อละ 5จ้า
ห่อเท่าไหร่ อ๋อห่อหนึ่ง
จ้า เป็น35จ้า
35ครับก็ซื้อจากแม่ค้ามา30 บาทนะครับ ไก่กับข้าวเหนียว35นะครับ นี่ครับ ดูเหมือนกวักมือให้นะครับตรงนี้ครับ
จ้า แล้วแต่คนขายมาให้ข้าวไว้ แต่ยายแค่5 บาท
อร่อยครับอร่อย
แล้วแต่คนที่
อร่อยมากเลย ไก่ย่างกันทรารมนี่ไม่ผิดหวังครับ <laughs> น้องหมามาเฝ้าแล้ว อร่อยมาก ตอนนี้อากาศกำลังเย็นเลยครับทานไก่ ย่างนะครับถึงแม้จะไม่ร้อนแต่ก็อร่อยอยู่นะฮะ อากาศตอนนี้น่าจะ20 องศาได้นะครับ เดือน ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ มี ไก่มาเพียบ ครับสุดยอดครับถ้าใครมาอุบลหรือว่ากันทรารมนะฮะ อย่าลืมพลาดไก่ย่างนะครับ แล้วก็แนะนำให้ เนื้อน่องอย่างนี้นะฮะ ไอ้สะโพกครับนะสุดยอดมาก แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWDLTHAI สวัสดีครับ นี่ก็ตับครับ20 บาทนะฮะ ถ้าซื้อไก่จะคุ้มกว่าครับแต่ถ้าใครอยากกินตับเนี่ยก็20 บาทครับผม ไก่เพิ่มอีก10 บาทนะ